คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะซินพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมดีๆค่ะโดยเราอยู่ที่นี่เลยค่ะศูนย์เทคโนโลยีนะคะการศึกษาเพื่อคนตาบอดนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราจะมาช่วยเหลือผู้พิการทางสายตากันค่ะโดยเราจะมาทดลองอ่านหนังสือบันทึกเสียงค่ะแต่ว่าหนังสือเสียงของเรานี้จะเสียงไพเราะหรือเปล่านั้นเดี๋ยวต้องตามซินมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะจะมาขอเป็นอาสาสมัครอะค่ะต้องทำยังไงบ้างอะคะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ยินดีค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วก็มีการกรอกใบสมัครก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะลืมแนะนำไปเลยค่ะและตอนนี้นะคะซินก็อยู่กับคุณชนิดาภาเพชรรักค่ะผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาผู้ตาบอดค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะอย่างเป็นทางการละกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะนั้นขอสอบถามเลยนะคะถึงรายละเอียดต่างๆว่าทางศูนย์เทคโนโลยีเนี้ยค่ะมีภารกิจอะไรบ้างเพื่อช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาค่ะ
อ๋อค่ะ ภารกิจของศูนย์นะคะ
ค่ะ
ทำหน้าที่เป็นห้องสมุดของคนตาบอดค่ะ
ค่ะ
ให้บริการยืมคืนหนังสืออยู่2ประเภทนะคะ เป็นหนังสือเสียงกับหนังสืออักษรเบรลค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้ทางศูนย์เนี่ยได้ข่าวมาว่าต้องการอาสาสมัครด้วยอย่างนี้ถ้าต้องมีคุณสมบัติอย่างไรและต้องมีการทำอย่างไรบ้างถึงจะมาเป็นอาสาสมัครที่นี่ได้นะคะ
ค่ะ ก็สมัครเป็นอาสานะคะ ก็จะมี2ส่วน เป็นอาสาสมัครอ่านหนังสือเสียง
ค่ะ
กับอาสาสมัครจัดพิมพ์ต้นฉบับฝ่ายผลิตหนังสืออักษรเบรลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นหนังสือเสียงก็อ่านที่บ้านได้ แล้วก็มาอ่านที่ศูนย์ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ คือสามารถอ่านได้ทางที่บ้านและที่นี่อย่างนี้ต้องมีการอบรมอะไรก่อนไหมอะคะ
ก็จะมีคำแนะนำการอ่านนิดนึงนะคะ
ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตหนังสือเสียงนะคะถ้าหนังสืออักษรเบรลก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตแนะนำวิธีการพิมพ์ต้นฉบับด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวให้ท่านผอ.คะเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านค่ะให้มาเป็นอาสาสมัครที่นี่บ้างอะค่ะ
ค่ะ ขอเชิญชวนผู้ที่ติดตามชมรายการนี้นะคะ หากท่านเป็นผู้ที่มีเวลาว่าง หรือพอจะมีเวลานะคะ สามารถมาเป็นอาสาสมัครอ่านหนังสือเสียง หรือพิมพ์ต้นฉบับหนังสืออักษรเบรลได้ค่ะ ด้วยการติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ 02-583-6518 หรือเบอร์โทรศัพท์ 02-962-5818-9 ค่ะ
ค่ะถ้ายังไงนะคะก็มาสมัครเป็นอาสาสมัครกันเยอะๆนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะท่านผอ.ค่ะซินขออนุญาตนะคะไปเป็นอาสาสมัครอ่านหนังสือเสียงให้ท่านผู้ชมแล้วก็ให้คนผู้พิการทางสายตาด้วยอะค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ไม่รู้ว่าเสียงอย่างหนูนี่จะเป็นได้หรือเปล่านะคะ
ได้แน่นอนค่ะเสียงเพราะค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องบันทึกเสียงแล้วนะคะเดี๋ยวต้องตามมาดูค่ะว่า เขาบันทึกกันอยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปคุยกับพี่เขาเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วอย่างนี้นะคะขออนุญาตเรียกว่าเป็นคุณป้าแล้วกันนะคะ <laughs> ค่ะคุณป้าค่ะคุณป้ามาเป็นอาสาสมัครที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ค่ะ <chuckles> ก็ หลังจากที่ออก เกษียณแล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้น Early ไม่ได้เกษียณนะคะแล้วก็มา พยายามที่จะหาเวลา คือเรามีเวลาเยอะอะนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าควรจะใช้เวลาเนี้ยช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง
อืมค่ะ
หรือทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะคะ ก็เลยมาพยายามหาว่ามีใครที่ต้องการอาสาสมัครบ้าง ก็มาสมัครที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าคะรู้สึกอย่างไรเนี่ยพอเราได้มาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาค่ะ
ก็ดีนะคะ เพราะว่าที่อ่านมาได้ตั้งนานเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
คนที่เขาอยากฟังอะค่ะ เขาบอกว่าอยากฟัง เรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม
ถ้าเราอ่านให้เขา เขาก็มีโอกาสใช่ไหมคะ คนได้โอกาสเราช่วยเขาก็ทำให้เขาเนี่ยได้มีความรู้เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็สนุกสนานถ้าเป็นนิยายเนี่ย
อืมค่ะ
บางคน โอ้ เรื่องนี้สนุก แต่ว่า
อืมค่ะ
อยากฟัง อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเราช่วยเขา เขาก็มีความสุข
เราก็เหมือนเปิดอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านก็ได้เหมือนเราก็ได้อ่านด้วยแล้วก็มีผู้ที่ได้อ่านด้วยทางบ้านค่ะถ้ายังไงก็เชิญชวนนะคะให้มาเป็นอาสาสมัครกันเยอะๆค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะพักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ได้ แล้วก็ หาด้วย ค่ะเชิญชวนค่ะ ค่ะ
อเมริกันพิทบูลเทอเรียถูกพัฒนาสายพันธุ์โดยการผสมระหว่างสุนัขสแตฟฟอร์ดไซร์เทอเรียกับสุนัขในสายพันธุ์บูลด็อก สำหรับใช้ในการพนันกัดสุนัข